สวัสดีครับ คลิปนี้จะมา อวดตัวนี้ครับ ตัวพ่นไอน้ำนะฮะ Nano Mist Sprayer วิธีใช้งานก็คือใส่น้ำลงไปในนี้ ปิดฝา กดปุ่มมันจะพ่นพูดๆชาร์จแบบ USB ได้นะครับ รุ่น W-718B นะฮะ ใช้ไฟ 3.7 เล็บดำนะครับ เล็บดำล้างไม่ออกนะ ติดน้ำมันเครื่อง 5 โวลต์ครึ่งแอมป์ อันนี้น่าจะกระแสชาร์จนะ 300 มิลลิลิตร 30 ซีซี อันนี้ก็ขนาดของมัน อันนี้ไม่รู้น้ำยาหรืออะไร หรือว่า ใบรับรองก็ไม่รู้นะโอเค แกะให้ดู ผลิตจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน จีนนะมั้ง ของจีน ในกล่องก็จะมีสายชาร์จ แล้วก็นี่ตัวนี้เลย นี่นะครับ จะเป็นระบบอัลตราโซนิก <coughs> นี่รูที่ไอ้น้ำออกนะ นี่ปุ่มกด นี่กระปุกใส่ 30 ซีซี รูชาร์จนะครับ เป็นไมโคร ที่ใช้ก็ถอดออก ใส่น้ำ คลิปนี้อยู่ในส่วนของรีวิวนะฮะ รีวิวก็จะแสดงวิธีการใช้งานแล้วก็ วัดกระแสให้ดูกัน บิดนะครับกึ๊บ มันจะมีเป็นประเก็นซิลิโคนอยู่นะ กดปุ่ม ไม่ติดนะฮะ มันต้อง วางอย่างนี้ กด เงียบกิ๊บนะฮะผม แสดงว่าอันนี้บรรลัยนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการซ่อม งานนี้มีแตกเป็นคลิปย่อยนะฮะ ซ่อมด้วย โอเค เดี๋ยวอีกอันมาดู อีกอันหนึ่งนะครับ Surprise motherfucker นี่คุณจะเห็น เป็นยาง ซิลิโคนนะ ตัวกันน้ำ บางทีมันจะใส่ตรงนี้ไม่สนิท เราก็ต้องขยับให้มันตรงนะ เพราะว่าถ้าฝืนมันนานๆมันอาจฉีกได้ ใช้กับนี้ก็ได้ เช็คก่อนนะครับ ก่อนจะใช้นี่เห็นไหม นี่มันใส่มาไม่ตรงเลย เราก็จัดการเลี้ยงใหม่นะครับ ของจีนมันอย่างเงี้ย ไอ้ คงจีนแหละไม่ใช่ไต้หวันไม่ใช่เกาหลี คิดว่านะเนี่ย เราก็ใช้ ฝีมือเรา มาแก้ไขนิดนึง คือบางทีวัสดุมันก็ไม่ได้แย่ครับแต่ว่า เขาไปลดต้นทุนทางด้านค่าแรง มันก็เลยถูก เดี๋ยวนี้วัสดุจีนไม่ได้กระจอกงอกง่อยอย่างเมื่อก่อนแล้วเด้อ กูใส่ไม่ได้เลยโมจัด นี่อย่างนี้นะฮะเห็นไหม ใช้ได้เลยนะฮะ โอเค สำหรับแบตเตอรี่ รื้อให้ดูก่อนเอาตัวที่เสียแล้วกัน วิธีรื้อครับ นี่เลย สกรูไดเวอร์ แฉก ออกมาครับ แล้วก็แค่นี้เอง ไม่มีอะไรครับ สิ่งที่คุณจะเจอ แบตน่าจะเป็นลิเธียมไอออน แล้วก็ ตัว piezo ultrasonic piezo นะครับตัวที่ ทำการดีดน้ำออกมา แล้วตรงนี้มาดูกัน ตัวนี้เป็น IC ลบเบอร์ไปแล้ว ส่องไฟ IC ที่ถูกลบเบอร์ จากที่ผมนั่งไล่วงจรดูอะ ขานี้จะเป็นไฟเลี้ยงขาแรกเนี่ยขาบวก นี่เป็นลบ ตัว LED น่าจะเป็นขานี้ ตัวนี้เป็นตัวไดนะฮะตัวขับขาเกตตัวนี้เป็น ตัว AO34000 นะครับเป็น MOSFET แล้วก็ขานี้สวิตช์ตอนที่ขา2นี่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่ charger ผมจำเบอร์ไม่ได้ ไฟที่เข้ามาก็จะวิ่งเพลิด มาเข้ามันโชว์สถานะด้วยครับเวลาชาร์จ เดี๋ยวชาร์จให้ดู ให้ครบ จำไม่ผิดเป็นไฟแดงนะ นี่ คือชาร์จอยู่นะครับ แต่ถ้าทำงานจะเป็นสี นี้ โอเค สวิตช์ก็จะป้อนสัญญาณไปที่ IC ตัวนี้ ตอนแรกนึกว่ามันเป็น IC พวก switching เฉยๆแต่ว่าจริงๆมันเป็นน่าจะเป็น CPU นะเป็น microprocessor LED 2 ตัว อันนี้เป็นตัวขับ เดี๋ยวว่าจะมาดูตัวนี้ไอตัวที่เสียน่าจะเป็นตัวนี้ เอาแยะโซนเนี้ยตอนแรกว่าจะไม่ดูนะ ฟิวไม่ขาด โอเค น่าจะมีปัญหาอื่น ก็คร่าวๆครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ วิธีแกะก็แงะ ขอบนี้ขอบนี้แล้วก็ดึงออกมา ส่วน ตัวหลังนี้ ก็ แกะ2ตัว เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ แกะตัวนี้แกะให้ดูเลยแล้วกันนี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเสียแล้ว อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็นี่เลย แกะนี่ เพโซนะฮะ ไม่ถอดดีกว่าเดี๋ยวรั่ว ค้างไว้งั้น อุ้ย โอเค แล้วก็ตัวนี้ ด้านหลังไม่มีอะไรอ่ะคุณไม่จะถอดให้ดูไหม ถอดก็ได้ เล็บดำไว้เล็บดำ ที่จริงปกติผมจะถอดแบตก่อนนะ นี่มันเชื่อมอยู่กับด้านหลัง ตัวแบตผมวัดให้แล้วด้วยเครื่องชาร์จ Joyrun S4 นะครับ จะออกไหมวะหรือจะหัก ช่างมันไม่แกะละเพราะว่ามีอันที่แกะแล้วเดี๋ยวให้ดู โอเค อันนี้แกะแล้ว นี่แบต 63 มิลลิแอมป์ครับวัดให้แล้ว แล้วก็นี่ วงจรแกะมาแล้วครับข้างหลังไม่มีอะไร แล้วก็นี่คุณไหมCWL 0516 เดาได้ไหมว่าทำอะไร ทีนี้เดี๋ยวมาลอง ดูกระแสกันนะครับ กระแสตอนทำงานจะเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บ ทำซ้ายถึงนั้น เห็นเนาะ อันนี้กระแส standby 00 มี ไม่พอ ลองต่อตรงนี้ ลองจิ้มตรงๆสิ โอเค256 255 255โอเค กินกระแสที่255มิลลิแอมป์255มิลลิแอมป์ แบตได้63มิลลิแอมป์ เดี๋ยวดูนะครับ โอ้มันต้องวัดแรงดันด้วยดีกว่า แรงดันแบตอยู่ที่3.946 นะครับ โอเคแป๊บนึง ไปคำนวณมั่วๆมา แบตมันมีแค่63เอาไปหารด้วย255มันก็ได้กับ 0.24 ชั่วโมงนะฮะ ถ้าเปิดติดต่อกันนะ แล้วก็เอาไปคูณกับ60ก็จะได้ 14.8 นาที สูตรนี้มาจากไหนสูตรนี้มาจากสมมุติว่าถ้าแบตความจุ255แล้วมันกินไฟอันนี้แบต อันนี้ใช้งาน นะครับ สมมุติว่ามันเป็นแบต255ใช้งาน255พอหารกันมันจะได้1นะครับตัวเลขนี้จะเป็น1แล้วคูณ60ก็ได้เป็น60นาทีนะฮะ คูณมันก็ได้ 14.8 นาที ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้ผมลืมตรงไหนอีกไหม นึกไม่ออก ความจุแบต63มิลลิแอมป์แล้ว การชาร์จโอเคเดี๋ยวใช้ดู มา งุบเขาให้340มิลลิแอมป์นะครับ โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้ก็น่าจะครบแล้วนะ คลิปต่อไปก็จะเป็นซ่อมเจ้าตัว นู้นนี่ตัวนี้ ที่มันไม่ติดชึบ แล้วก็ต่อไปอีกก็จะเป็น ตัวนี้ เป็น motion sensor นะครับเป็นไมโครเวฟ โอเคสวัสดีครับ